มองกล้องแล้วหืมจิกกล้องตาแตกเลยค่ะ นี่จิกกล้องแตกเลยเนี่ยดู
ไงคะ
อืม
ไงคะวัยรุ่น เอ้ยโอ้โห alert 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 โอ้โหเหวี่ยงแรงนะเดี๋ยวนี้
ตกบอร์ดแล้วต้องจับสองมือ บอร์ดนี้นั่งจะไม่ได้แล้ว
ล้นล้นแล้วล้นออกมา
มันล้นออกมาแล้ว ซื้อออกมาได้ประมาณ กี่เดือน เดือนหนึ่ง
ฉันได้เดือนเดียว
เดือนกว่า ซื้อประมาณเดือนกว่า ดู ล้นและ นั่งจะเลยและ เขาบอกได้สิบโลอยู่ สิบโลแต่ตัวจะยาวถึงไหนเลยและ โอ้โห
อืมอืม เอามองแม่มองแม่ต้องมองไม่ต้องมองป้ามองแม่ลูก
เออมองป้าโอ้โหจิกกล้อง
มองกล้องอย่างเดียวเลยมองกล้องโอ้โหจิกกล้องอย่างเดียวเลย
เขาจิกกล้อง โอ้โหโตขึ้นเป็นนายแบบนางแบบเนาะ โอ้เดี๋ยวเป็นนางแบบ โอ้โหทีบ ทีบแม่ละ
ถีบถีบปันปัน
อืม อืม แม่อยากไปเดิน Uniqlo กับ เอช แอนด์ เอ็ม จะไปดูชุดให้ลาลิน อืมเพราะลาลินจะระเบิดเสื้อผ้าอยู่แล้ว <laughs> เสื้อผ้าแบบที่มีเยอะๆก็จะเหลืออยู่น้อยนิดแล้ว เพราะว่าเริ่มระเบิดเสื้อผ้าแล้ว
อืมใส่เป็น bodysuit เลย
อืมเอ้าลิปก็ออยอ่ะไม่เคยได้ยินเนาะสมัยก่อนเขาใส่เสื้อแบบรัดติ้วแบบนี้ สมัยแบบ บาซูสมัย <laughs> วาย ทู เค อ่ะเออเขาต้องแบบ เสื้อต้องรัดรูป นะ
โอ้มองกล้องเลยมองกล้องเลย
เฮ้ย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 
ทีนี้ไม่ได้มองหน้าแม่หรือมองหน้าป้าเลยมองกล้องเลยนะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม จิกตาแตกเลยดูโอ้โห โอ้โห ขาติดอยู่นะขาติด อ่ะมาเอามาอ่ะ อืม อืม นะขาเขาไม่ติดแล้วเขาเริ่มแบบมีอิสระในการขยับขา ต้องเลิกด้วยนะเพราะว่าตาเขา